ผูกแล้วละบ่นี่ฮะ
แล้วแล้ว
ผูกแล้วเลยเนาะ แล้วก็เอาถุงมาได้ เอาถุง
<laughs> สิห่อ
<laughs> ห่อใส่ถุงเมื่อได้ป่ะนี่
บ่อ่าโอเคเนาะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเพราะว่ามันอ่าจังหน่อยเพิ่นเปิดเพลงเปิดหยังนี่ก็เฮาก็สินั่นให้
<laughs> เออเนาะ มันสิติดลิขสิทธิ์บ่
โดย
อ
ติดลิขสิทธิ์เพิ่นืเนาะจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อทางไกจรก็พอเนาะสบายดีเนาะ
ม อ่า
โดย
เฮ้ยมันปิดเพลงเลย มันปิดเพลงเลย
เปิดเพลงใหม่ก็ได้
เพิ่นยังสิเปิดเพิ่นสิเปิดเพลงใหม่มันสิติดอันนั่นนะมันลงบ่ได้นะ
ติดลิขสิทธิ์บ่
มันลงบ่ได้แต่นี่ก็ยัง
เพลงลาวอ่ะ
ฮะ
เพลงลาวก็ได้
แม่
cover เพลง
เพลงลาวกับคำเพลงใดมันดังนะบ่ได้
cover ก็ได้
มันอันนั้นมันลงคลิปบ่ได้ติด
เอากินกินกินมาเบียงกินไหมกินข้าว อ่ากินข้าวกินน้ำก่อน
ลงเพจเลย
นี่นะพี่น้องพอน้องแดงน้องแดง
ได้ค่อยสิไปตัด
อ่าพอน้องแดงแม่น้องแดง
ตัดเพลง
แต่งงานใหม่ ผู้น้องแดงกับพี่น้องเลยผู้
เพลงลาว
อ่ะเอาเป็นว่าเฮากะสิได้ หยุดกล้องไว้สำนีก่อนเนาะเดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์ เพราะมันเปิดเพลงบ่ได้ ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบ้อทุกคนทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับตู้คำปันสุขมื้อนี้ก็อยู่ที่ทางเข้าบ้านน้อยเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าบ้านโนนยางอ่าก็เปิดกล้องริมทางเนี่ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ่าก็มีเสียงรถในเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ตู้คำก็บ่ได้ไปกับทีมงานเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตู้คำก็ มีเวียกเนาะมีธุระ ลงไปบ้านไม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยคือบ้านบ้านเมียหั่นแหละเนาะอ่าอยู่ทางพูนทางปากซองพูนแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลย อ่า แยกกันกับทีมงานจักสองมื้อเนาะแต่ว่ามื้อนี้ ทุกคำออกมาธุระข้างนอกเนาะก็สิไปเอาเงิน ที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ฝากมาอ่า ให้ทุกคำเป็นสะพานบุญให้กับน้องมะนาวเนาะแต่ออกมากะ อ่ามาเจอ บ่าวเวียงไซพี่น้องเอ้ยเนาะหลายคนก็คือที่จำได้เพราะว่าแต่ก่อนก็เคยไปนำกันเนาะอ่าไปนำกันตลอดกับบ่าวเวียงไซเดี๋ยวนี้ก็ไปคือเก่าถ้ามีโอกาสว่างๆเนาะต่างคนต่างมีงานไล่ก็บ่ได้ไปและมื้อนี้เพิ่น มาเจอกันอยู่นี่เนาะก็สิแวะเพิ่นว่า อ่าสิไปผูกแขนเนาะทางแม่น้องแดงพี่น้องเอ้ยหลายคนก็คือสิจำได้เนาะน้องแดงที่ว่าเฮาได้ไปซอยเพิ่นตอนน่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิผูกแขนหยังก็บ่ฮู้เฮาก็สิเข้าไปอ่า ผูกแขนเพิ่นอวยพรให้เพิ่นเนาะเพิ่นเป็นหยังเฮาก็สิได้ฮู้ในคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือโอกาสนี้ อ่าไปเยี่ยมไปเล่นน้ำน้องแดงเลยเนาะตั้งแต่ตุกคำขึ้นมาแต่ประเทศไทยก็ยังไม่ได้ไปหาน้องแดงยังไม่ได้เยี่ยมน้องแดงเลยเนาะมีแต่เวียกไปทางอื่นพี่น้องเอ้ยอ่าจังใดก็ ฝากในเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทุกคำเนี่ยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคำเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคำกะจะได้มีคลิปใหม่ๆลงช่องให้พ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนได้เบิ่งเนาะจะได้บ่เบื่อพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคเนาะพี่น้องถ้าพร้อมแล้วก็ let's go กันเลยลุยไปหาทางน้องแดงครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเข้าไปกับบ่าวเบียงไซมานี่ไปลุยพี่น้องตัดภาพมาก็อยู่ริมทางเลยพี่น้องเอ้ยป๊อดเนาะบรรยากาศบรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ยอ่าฟ้าหลังฝนเนาะย่อมสดใสเสมอพี่น้องจังใดกะที่เข้าไปหาน้องแดงเนาะหรือว่าแม่น้องแดงเป็นจังใดเด้เนาะเพิ่นคือว่ามีงานผูกแขนผูกหยังไปเราก็จะเข้าไปกันเลยเอาสบายดีตู้
โอ้ย
เอาบ่าวเบียงไซเนาะจังไดตู้
ไปจักเฮือนเพิ่นบัด
ไปจากเฮือนบ่
แม่
อ้าวเจ้าได้สิพาเขาเข้าไปทึกชานี่
เพิ่นมาอั่นจัดอยู่เฮือนแม่เฒ่าเพิ่นบ่คือว่าแนวใดได้ยินแต่เพิ่นโทรบอก
โอ้ อื
เพิ่นโทรบอกไปบัดนี้อยู่อยู่หน้าวังเฮาเคยไปถ่ายนะเพิ่นบ่ได้อยู่หันบัด
ม บ่ได้อยู่หันแล้ว
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นมาจัดอยู่พี่อาจสิแบบว่าอยู่หันเฮือนน้อยเฮือนหยังแน่บ่คือเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
โอ้ โดยโดย อืมเอาไปนว่าเฮาสิฮู้ในคลิปนี้เด้อเนาะ
แม่น
ไปจังใดก็ถ้าไผซะเพิ่น
นะ เดี๋ยวว่าสิโทรหาน้องแดงให้น้องแดงออกมาลัดก่อน
โอ้โอเคโอเคเนาะเฮาก็ถ่ายเอานี้ได้จ้ะเนาะ
โดยโดย โดย
อ่ะทุกคำก็ถือโอกาสนี้เข้าไปเยี่ยมเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
แม่
โอเคเนาะถ่ายน้องแดงออกมาเนาะ
โดย
โอเคไปพี่น้องถ่ายน้องแดงมาลัดเอาตัดภาพมากันเนาะเข้าไปผู้อยู่ในผู้พี่น้องเอ้ยพี่มาหาน้องแดงกันแป๊บนึงเนาะสบายดีน้องแดงอืมจืออยู่บ่นี่จือบ่
โดย
เป็นจังไดสบายดีมีแห้งอยู่บ่
โดย
อืมบ่ได้เจอกันแต่ดนๆเนาะป้ามื้อนี้ก็ถือโอกาสมาเล่นน้ำเลย เป็นหยังแม่เจ้าเพิ่นเป็นหยังเฮ็ดหยังอะนะ
แบบเพิ่นอันนั้นดองอะนะ
โอ
ผูก้แขนนั่น
ผูกแขน
โดย
โดยโดยผูกแขนแม่แม่เจ้าเองบ่
โดยก็พอ
อืมแม่ก็พ่อโอ้แต่งงานรอบสองบ่นี่นะ <laughs> ก็บ่ได้เจอกันดนเนาะมาวันนี้ก็ได้ยินข่าวดีเลย พี่น้องเอ้ยหลายคนคือที่จำได้เนาะน้องแดงอ่าเป็นจังไดเฮือนชานเดี๋ยวนี้ข้าวน้ำจำปามีกินพออยู่ได้ได้บ่
พอกินอยู่
โอ้ก็พออยู่โตพออ่าได้อยู่ได้กินเนาะบัดนี้เนาะหลังจากที่ว่ามีทีมงานยูทูบเบอร์หลายคนเข้ามาซอยเนาะน้องแดงเนาะอ่าก็ดีใจน้ำอ้ายก็ดีใจน้ำไปเข้าไปหาทางแม่เจ้าบ่เนาะอืมน้องแดงเนาะไปโอเคไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปกันเลยอ๋อเธอคือมันหลายคนแท้เนาะพี่น้องเนาะอืมสบายดีสบายดีมาบ่อยน้ำเนาะอ่ะมีโอกาสเจอกันมื้อนี้
ไปไหน
หลายๆเถื่อไปข่อยมาตู้ที่ชื่อได้ข่อยนะ
บ่
<laughs>
มามาถือจับกล้องก่อน
เออมาข่อยจับกล้องให้เพิ่นปิดเพลงแล้วบ่ ไปพี่น้องต่อต่อเข้าไปกันเลยเนาะ ไปพูดนะ ม่วนม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย ป้าเสียงเพลงเนาะย่านเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ย ป้าเถอะ เพลงม่วนม่วนเนาะ สบายดีเด้อสบายดี สบายดีสบายดีเออตัดภาพมากะ อยู่ที่เฮือนน้องแดงพี่น้องเอ้ย อ่ะ ก่อนสิไปเวียกไปงานเนาะอ่ากะ มีเวียกมีธุระนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมีธุระมาหาทางบ่าวพิงไซเพิ่นแล้วก็ อ่า ถือโอกาสนี้ถ่าย ทำข้าวทำข้าว เยี่ยมน้องแดงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ขึ้นมาแต่ไทยกับบ่ได้ มาเยี่ยมมาหาเพิ่นเลยเนาะผู้ วันนี้ก็ถือโอกาสมานะนำกันพี่น้องโอ้กับบ่าวบอยนำเนาะโดยสบายดีเด้อบ่าวบอยเด้อ
ที่บ่าวคำ
โดยโดย อ่าอ้าวสบายดีน้องแดง
สวัสดีค่ะ
อืมโดยเอานั่งนั่งนั่งเอาสระน้ำปูให้นั่งบ่นี่
โดย
อืม คือมาไวแท้เมื่อกี้เจ้า
มาไว้เลยให้น้องมาส่ง
ย่าง โอ้น้องมาส่งบ่
โดย
ข้อยคิดว่าเจ้าย่างมาโหบ่คือไวแท้ว่ะ
บอกให้น้องมาส่ง
อื ม แม่เจ้า แต่งงานเนาะ
โดย
ผูกแขนใหม่บัดนี้
โดย
จะไปเฮือนไปชาเนาะจะได้
โดย
ป้าเถอะ อืม กินข้าวแล้วบ่เจ้าน่ะ
คิดแล้ว
อืม
น้องแดงติดไม้อ่าน
ยังห่มเย็นคือเก่าเนาะเฮือนเจ้านี่เนาะ
โดย
สบายดีเด้อน้องแดงเด้อ
สบายดี
โดย สบายดีตู้คำน้ำเนาะตู้คำเนาะ
โดยสบายดีโต้สบายดี เอฟ ซี
อ่าโอ
อ่าตัวเวียงนำเนาะ
้ โดย
อ่า
อ่า น้องแดง ตกแห้งคืนเนาะน้องแดงเนาะ
โดย
อ่าแต่ผลเป็นอะไรเฮือนบ่ได้หัวบ่
บอก
บ่ได้หัวเนาะ
โดย
อืม อืม เออเพิ่นเข้าไปพุ่นแต่เมื่อวานนี่บ่
โดยค่ะแต่ว่านี่
โอ้เพิ่นงานบ่เมื่อคืน
กะล่างผัวล่างซ้ำเพิ่นนั่นแหละ
เพิ่นบ่ได้งานในหยังเนาะ
โดย
เพิ่นเฮ็ดแบบผูกแขนน้อยธรรมดานี่บ่
โดย
เฮามาบ่ทันตอนเพิ่นเฮ็ดเคยใช่เนาะ
แค่เคย
โดย
มาสวยเนาะ
อ่า มาสวยแน่พี่น้องเลย
กับฝนตก น้ำ
ตกแน่
แม่น
น้ำทางลัดมากะมันท่วมทาง
โดย
ต้องโค้งมา <laughs> แต่ว่ากันเนาะ แต่ก็มาช้าดีกว่าบ่มา
แต่ง
โดย
แต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอน้องแดงมันนี่เนาะ
โดย
เออได้เฮ็ด
พิธี
เรียบร้อยมันนี่
ตามประเพณีถูกต้อง
แม่นถูกต้องตามประเพณี
เป็นผัวเมียเรียบร้อย อืม
ผู้ฮัก พ่อพ่อน้องแดงกับนายจอน
แม่
แม่น
เอ้ยอัน ไปนอนได้สนองเด็กเพิ่นนอนอยู่ไส
เพิ่นนอนอยู่บ้าน คือที่เพิ่นมานอนนำเฮาเฮาบ่มีหมู่นอนนำ
เอาบ่แดงได้ซะ
ยังบ่ฮู้เลยตอนแรก
เอ่อเพราะว่า
ให้น้องมานอนเป็นหมู่นำตอนแรก
เอ่อเพราะว่ามันต้องสามคืนพุ่นได้เนาะ
แม่น
พักผ่อนพุ่นได้เนาะ
มันพอว่าคอนสามคืน
โดย
อืม
สามคืนพอพักผ่อนสามคืนพุ่นได้จังสี นั่น เออ
ยังบ่ฮู้จักสินอนอยู่ไส
น้องแดงดีใจอยู่ว่าพอได้แต่งงานกัน
โดย
เออ ให้มาหาเจ้ามื้อน่ะ ก็คือเห็นคนมาหามีคนมาหา
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
โดย
เออ
ผู้ใหญ่ใจดีนี่บ่
ผู้ใหญ่ใจะดีผู้สร้างเพื่อนให้
ผู้สร้างเพื่อนนี่บ่
น้องแดง บุกมาหอดพี่เลยเนาะ
โดย
บุกถึงบ้าน
เป็นอะไรเพิ่นมาหอดเรือนมาชาน
ดีใจ
ดีใจ
โดย
เออ ใจเลยเนาะเพิ่นมาหอดเรือนมาชานน้องแดงเนาะ
มาเยี่ยมมายาม
ตอนมาในทางไหนรู้จักอยู่บ่
บ่ฮู้บ่จื้อบ่ได้
เพิ่นบอกอยู่ของจื้อบ่ได้เนาะ
จำบ่ได้
เอาจำบ่ได้พี่น้องเอ้ย คือสิมาทางไทยพุ่นแหละเนาะเวียงเนาะ
ต่างประเทศได้ได้ยินตาม
ต่างประเทศ
เลย
โอ้คนต่างประเทศเลย
คนลาวเฮาเนี่ยแต่เพิ่นไปอยู่ต่างประเทศเนาะ
โดย
โอ้คนลาวเฮาแต่ว่าไปอยู่อเมริกาต่างประเทศเนาะ
เลย
อืม แต่ว่าคนมาไวไปไวแน่ซะเนาะ
เพิ่นมา เทื่อเดียวบ่
โดย
เออ มาเทื่อเดียวมาเฮือนน้องแดงเฮือนน้องแพ้วเพิ่นก็ไปหลายบ่อนเนาะ
โดย
อืม ก็อยากมาเห็นกับหูกับตาเพิ่นนั่นแหละเนาะ ว่าเป็นแนวใด จากที่ว่าเพิ่นได้ซ่อมแซมบ้านมายังไง ก็บุกมาถึงที่เลย
มากะ เอ่อมันก็สิฮักสินั่นแหละแบบนี้แหละนี่เนาะ
เลย
เพราะว่ามันก็พุกแต่เฮิงเลยเนาะ
มันก็โดนเติม
แม่นโดนเติบแล้วมันก็
อยากเก่าเลยนะ
แม่นอยากเก่าอยากเสาหน่อยนึงแหละเฮ้ย มันก็โดนเติบได้ ได้แต่ว่าปีเอายัง
เออ
ได้แล้วเนาะ
ครบรอบแล้วช่วงนี้แล้วนี่
เออ แม่นช่วงช่วงหน้านี่แหละนี่
ช่วงนี้
ครบรอบปีแล้วนี่ อ่าดำนาได้ช่วงเนาะช่วงให้เดือนเจ้านี่ หลังดำนา
ช่วงใกล้สิฮอดยามดำให้ดำหน้านี่
แม่น
ช่วงฝนเริ่มตกนี่แหละเนาะน้องเด็ก
อันนี้ก็เริ่มตกอีกแล้วนี่
ใกล้จะฮอดขวบฮอดขวบพอดีนะเริ่มตกฝนเริ่มตกว่าง่ายๆใช่
เริ่มตก
หมดขวดมัน
มันก็เริ่มเลยเด้เขาขวบตกตะกจันก็ห้องเลย ปีนี้ก็ ปีนี้ก็เฮ็ดคือเก่าได้นากันเนาะ
โดย
อืมสามคนสี่คนไม่ลูกคือเก่า น้องยังน้องเจ้าน่ะชื่อยังก็น้องเพิ่นน่ะ
น้องบิว
น้องบิว เพิ่นยังอยู่อยู่บ่
อยู่
เออผม
คนอยู่ว่า
อืม เดี๋ยวมันไปเรียนต่อ
เพิ่นก็เรียนอยู่
เพิ่นบวช
เฮียนน่ะแต่ว่าเพิ่นไปอยู่เฮือนน้ำเฮือนแม่เฒ่าพุ่นเนาะ
เออ อื
โดย
เพิ่นบ่ได้ออกมาอยู่นี่คือเก่าว่าง่ายๆซะ
ม แม่น
ก็มาอยู่มาแบบมาลิ้นหั้นนะ
บาง มาบางเทื่อเนาะมานำมาชั่วคราวมาเล่นมาหยังมาเยี่ยมมาหยามแล้วก็เมื่อ
โดยบางเทื่อมาบางเทื่อบ่มา แม่น บางเทื่อก็คิดฮอดเอื้อยหยังหั้นนะ
น้ำในพื้นไผยังใช้ปกติบ่น้องแดง
<laughs>
ปกติเนาะ
ก็ได้อยู่โดย
เออ
ว่าแต่เปิดก็ขึ้นมาได้เนาะ อ่า
มีเดทมีหยังคือว่าใช้ได้
แม่น
อืม
โซลาร์เซลล์เนี่ยมันต้องอาศัยแดดเนาะตัวเนาะ
โดย
อืมต้องอาศัยแดด
เพิ่นมาหาเพิ่นก็เออมาเออเป็นจั่งใดถามข่าวเป็นหยังปกตินี่บ่
โดย
อืม ที่ว่าผู้บ่าวมาหาน้องแดงอีกบ่
<laughs> นี่ข่าวดีจักติ
เห็นเห็น อ่าเห็นในคลิปเนาะเห็นในคลิปชมเพิ่นเขียนว่า อ่า เห็นว่าผู้หยังรถเนาะเฮาเข้าไปเบิ่งก็มันบ่แม่นมันเนาะเป็นคอนเทนต์ของเพิ่นเนาะ
อืม เพิ่นใช้อ่าหัวข้อกับอ่าเพิ่นถ่ายภาพจริงมันคนละแบบเลยบ่เอา
อืม โดย
เพิ่นใช้
<laughs> ที่ว่ามีหนุ่มไทยมาหาน้องแดงอีกนะ
อืมแต่คอนเทนต์เพิ่นซื่อเนาะจริงแล้วบ่แม่น
เออ เพิ่นมาเยี่ยมมายามมาชื่อน้องแดงเนาะ
โดย
อันนี้หนุ่มลาว
อืม
อืม
แต่ดีดีแล้วที่ว่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามใครบ่มีผู้มาหา
มีคนรักคนแพงเนาะ
แม่น
โดยมีคนฮักคนแพง
ดีดีดี เพิ่นว่ายังสิมาเล่นน้ำอีกอยู่บ่เพิ่นได้เว้าอยู่บ่
โดย
อืม
จักชื่อเพิ่นอยู่บ่
โอ้โฮ
เอาเพิ่นบ่ได้บอกชื่อว่าซะ
บ่หัก
ลืม
ลืม
เอ
<laughs>
อืม
อ
ลืมแล้ว
บอกแต่ลืม
อยู่เฮือนครบเบิดคุคนอยู่บ่มื้อเพิ่นมาน่ะ
บอกพ่อเพิ่นไปไปบอกคนแบบอันดองนี่แหละ
โอ้เตรียม
อ๋อพ่อ
มีแต่
งาน
ไปหา
แม่แหละอยู่กับเรา
อืม
อ๋อพ่อไปหาเล่าคน
โดย
เว้าคนเฮ็ดดองเฮ็ดหยังนี่
โดย
อืม
ก็เลยบอกพ่อเนาะ
โดย
อืม เลยเลย คิดว่าอัน
ดีคือกัน
นั่นเพิ่นก็ยังคิดว่าเพิ่นยาจัดแล้วยังคิดว่าสมอยสิมีอยู่
โดย
คิดว่าเอ่อคิดว่าเพิ่นยาจัดยาหยังแนวเนี้ย
ไอ้ดองนี่บ่
โทรไปหาบอกเวียงว่าผูกแขนเด้อวันเสาร์
อื ม
นี่ก็จนลืมไหน
ข้อยคิดว่าผูกแขน
จนช่วยเลย
คิดว่าผูกแขนแปลว่า ลูกแต่ไข่แต่โชว์ใหม่บ่ว่าคิดในใจหั้นนะเราไป แม่เจ้าไปผ่าตัดหยังบ่ไปเป็นหยังบ่ผูกแขนแบบใดเด้ว่ะ
บ่แบบ
อืม
อืม
แบบยังบ่ได้แต่งคอซื่อยังบ่ได้แต่งหั้นนะ
อื ม
แบบคอกันซื่อแล้วก็ยังบ่ได้แต่ง
อืม
นี่แหละคือฮีตของประเพณีเนาะ
กันหั้นนะ โดย
บ่เฮ็ดก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
อ่าสิเฒ่าซำใดสิจะนั่นซำใดจะมีเงินมีคำก็เฮ็ดให้มันแล้วให้มันทั่ว
โดย
ประเพณีเนาะ
โดย
อ่าเฮ็ดแล้วก็ จะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากินอะไรก็
โดย
ขึ้นเกินเพิ่นว่าได้อันนี้ได้ยินผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นพาเว้า
โดย
เลย
แม่น
เนาะอ่าถ้าบ่เฮ็ดนี่ก็ยังคาอยู่คาของใจอยู่แหล้วเฮ้ย
โดย
ยังคาคอจะรอ
อ่าคาคอจะ
แม่นแม่น
จะคิดอยู่หั่นแหละถ้าได้เฮ็ดไปแล้วทำลงไปแล้ว ก็สบายอกสบายใจเฮ็ดหยังก็โอ้ย เฮ็ดงานหนักซำใดก็คือว่า บ่หนักนะเบามือมีแห้งไปเรื่อย
บ่
มันวิดไปเด้
อื
<laughs> มันวิดอ่า
ม ก็บ่ได้หาบ่ได้หามเลยเนาะ
อ่าวิดภาระแบบว่าวิดแบบ สิ่งที่เฮายังเฮ็ดบ่แล้ว อ่ายังผิดผิดของประเพณีเพิ่นอยู่หั่นแหละเฮ็ดหยังก็ตามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันน้องแดงเอ้ย
อืม แม่น
โดย
อ่า เฮ็ดบ่แล้วนี่ก็บ่กล้าไปทางอื่นแล้ว
โดยแม่
อืม
ดำไว้ดำนาไว้ครึ่งหนึงแล้วปล่อยปละไว้
โอ้แม่นั่นก็แย่คือกันแม่นั่นก็ <laughs> แย่แน่นอนพี่น้อง อ่าเฮ็ดดำดำได้ไว้ก็ได้ขึ้นพักผ่อนไว้ดำนาก็ มันฮ้อนแดดเด้เนาะ
ว่ามันก็คือว่าแนะทำบ่เฮ็ดก็ อ่า มันอยากเฮ็ดให้มันถูกต้องนะเนาะ
อืม
บ้านเมืองเฮามันได้เคยเฮ็ดแบบนี้
แม่น ประเพณีประเพณีมันเนาะ
เลย
อ่าเฮ็ดอยากให้มันถูกต้อง ประเพณีลาว ประเพณีไทยก็คือกัน คือกันเบิด ทุกประเทศ
มือดีมืองามแต่ก็ต้องการเฮ็ด
แม่น
ขึ้นเฮือนใหม่น้ำแถวนี้ก็เนาะน้องเด็ก
เปิด
โดย
เสียงตู้
ตู้พึ่มๆอยู่นี่กันเนาะ
ตู้ทึบๆอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่
เฮ้ยเฮาก็บ่ได้เด้สิได้ขึ้นบ้านใหม่เนาะพี่น้อง
อืม
ขึ้นเฮือนใหม่เด้เฮาก็ได้ เอาไปเลย
ช่างแล้วบ่
แม่นบ่ได้แล้วมีแต่ขึ้นเฮือนเก่ายังบ่มีฮอดช่าง
อืม
<laughs> ขามาก็ขามาเฮือนเก่าหั่นแหละ
เลยเลยเลย
อบอุ่นเนาะ
ดีเด้อ
ฮ่า
กินข้าวได้เจ้าน่ะ
กินแล้ว
โอ้ ได้ยังกินได้สิ้นบ่
โดย
เออ เดี๋ยวว่ามังงอยันมาเพิ่นยากอยู่พุ่นดดื่มหมอฮอดข้าวมา กินบ่ได้เด้อ
<laughs> หิวแล้วเนาะ
มันขางงัวจักโตน้องเด็ก
ตัวเดียว
ตัวเดียวอืม
อืม
อืม
โอ้ตัวเดียวคือเห็นมีหมูนำบ่
แม่นมีอยู่บ่
โอ้
มันไปซื้อเอาบ่
บ่ฮู้
โอ้เพิ่นจัดเพิ่นเฮ็ดอยู่ข้างในพุ่นเนาะ
โดย
อืม
ทางผู้ใหญ่ผู้หยังเพิ่นได้จัดแจงหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เนาะเก้าโมงเนาะพี่น้องเอ้ย
ดีใจนำดีใจนำที่ว่า ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเรียบร้อย
แม่น
โดย
อืม ก็ถือว่าผ่านลุล่วงไปด้วยดีเนาะน้องเด็ก
โดย
มีแต่ ถ้าลูกหลานไปบัดนี้เนาะ
โห
เดี๋ยวถ้าน้องแดงไปแล้วบัดนี้บ่ได้สิได้ยินข่าวดีนี่เนาะ
แม่
โดย
<laughs> มีอยู่บ่ซุมื้อนี้มีคุยอยู่บ่ผู้บ่าวแพรวนี่มีบ่
บ่มี บ่มี
บ่มีแล้วอืมเอาเอาเนาะ ยังบ่ทันได้ฮอดพี่น้องเอ้ย
อืม เป็นอะไรอันเรื่องการทำการเรียนเจ้าจ้ะ
นึก
บ่ได้ไปเลยบ่เดียว
อืมบ่ได้ไปค่ะเวียกวันนี้แหละ
โอ้คาเวียงเพื่อนนี่เลยบ่ได้ไป
โดย
ปกติก็ไป
ไป
โอ
ไป้คุมื้อ
ไปเฮียนอยู่ไสเดี๋ยวนี้
บ้านน้อย
มาน้อยนี่
โดย
เป็นอะไรทางพ่อฮักเพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นถามอยู่บ่เรื่องการทำการเรียน
เพิ่นก็ถาม
ถามอยู่เนาะ
โดย
อืม คนละคนบ่กับผู้ส่งให้เฮียน
โดย
อ๋อบ่แม่นคนเดียวกันบ่
โดย
อ๋อคนนี้น่ะคือว่าผู้เฮ็ดเรือนให้ผู้ต่อเติมบ้านให้
ผู้เฮ็ดห้องน้ำ
เฮ็ดห้องน้ำให้นะ
ผู้เฮ็ดห้องน้ำ
โดย
กับต่อเติมบ้านนี่ล่ะวะ
อืม
โดย
อ่าโนโน
ก็คือคนเดียวกันหมดในเฮือนนี่เนาะในประตูแม่แต่ตอนเติมบ้านก็เฮือนของน้ำนี่
สิแม่นแหละ
เนาะแต่ว่าคนส่งน้องแดงเฮียนนี่ต่างหากเนาะโอ
โดย
โดย
คนละคน
้คนละคนกันเอาอนุโมทนาอนุโมทนาบุญนำเด้อพี่น้องเลยเนาะ
แม่
ดีใจดีแหละที่ว่ามีผู้
ที่ว่าส่ง น้องแดงเก่าเฮียน
เยี่ยมมายาม
อุ
มีความรู้
อุปถัมภ์อุ้มสู่เนาะ
เนาะ
แมน
เพิ่นก็ถือว่านั่นเนี่ยดีได้เพิ่นมาเด้อไกลเนาะ
โดย
ค่าปียุนเพิ่นบ่แม่นถูกๆเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้
มาแต่ต่างประเทศ
อากาศก็ร้อนเนาะฝนตกเลยก็ป้าเถอะ
ฮ้อนแฮง
อืม
ทางนี้ฝนยังบ่ได้ตกเรื่อยซำทางพุ่นเด้นี่เนาะ
ทางชิโน่คุณประตู
โดย
เออ
เพราะว่าหญ้ายังบ่ค่อยโป่งปานใด
แม่น
เมื่อคืนมีเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงแม่นบ่น้องแดง
โดย แฮงดีขึ้น
ไม่ไปการครบบ่ตัวแหงน่ะไม่เอาไปการแทนนี่บ่
บ่ ย้านผนัง
ญาติพระเดือมพระดังเนาะ
โดย
อืม
เออดีดีดีมีแต่นอนผ่าห่มจิ้วหัวอย่างเดียว
โดย
<laughs> ฝนตกดีช่ำเนาะ
โดย
เออจักอันแม่น้องแดงย่ำออกมาดอกจันฟ้อนน้ำเสียงตู้พุ่นแหน่มื้อนี้คนมักฟ้อนครับ
นอนรับ เบิดมือแล้วเนาะ
โดย
พอดองกันบ่เออ
อ่า
อืม
จริง
สามมื้อพุ่นแหน่วิทย์อันพาขวัญพุ่นแหน่เพิ่นสิออกมา
อืมแน่มันแหละ
บ่เคยไปเฮือนอ่าเพิ่นจักเทื่อเนาะก็บ่จักทางเนาะ
แม่น
แม่น
จักทาง
ตั้งแต่เขาเข้ามาหาน้องแดงเนาะ
โดย
หลายๆอ่าเดือนที่ผ่านมา เอฟ ซี คือจำได้กะมีแต่มาหมองนี่คิดว่าเฮือนเพิ่นอยู่นี่เนาะ
แม่น
โดย
อ่าอันนั้นก็คือเฮือนเฮือนแม่บ่เฮือนแม่ของแม่เนาะ
โดย
ว่าง่ายๆว่าคำมาจัดอยู่นี่ก็มันบ่มีมันอยู่เนาะน้องเด็กเนาะ
อื
โดย
แขกคนมาก็จักสิไปนั่งอยู่ไสนะ
ม แม่น
มันฮ้อน
อ่ามันมาแบบฝนตกคือแบบนี้เนี่ยแห้งแล้วเลย
แม่น
แล้วเลยเมื่อเพื่อนเบิดเนาะ
โดย
มันก็ลืม
แจกเพิ่นแล้ว
อันนี้เนี่ยเฮ็ดอยู่พุ่นบัดเออมันยังก็แขกคนมามันยังเป็นถ้วยบวงถ้วยชามก็มันอยู่ในหมู่บ้านน่ะมันบ่แนวใดบ่พอก็ยืมหมู่นำเนาะ
แม่น
โดย
มันก็สิง่าย
แม่น
อืม
อยู่นี่บัดว่านะ
อยู่นอกแน่เนาะ
มันอยู่นอกแน่
ทุ่งนาพี่บ่
ยังก็บ่มีอ่าเด่นเพิ่งพาใจไปเนี่ย
น้องแพรวกับไผ่ซอยแล้วเนาะน้องแพรวกับเนาะ
ไป
น้องแพรวนี่เพิ่น
น้องแพ้วคือบ่เห็นบ่ลงเนี่ย
อืม เพิ่นนอนในพู้น
อื
อ๋อ
ม
ตอนเราไปหลิ้นก็มีแต่เพิ่นนอนอยู่ใน
อืม
รีบเข้าใน
เด้อเด้อ
เพิ่นบ่ออกมานอก
อืม
สู่ออกมานอกดอกนะ
อ๋อ
อืม
เรานั่งอยู่ในนี้ก็มีแต่เพิ่นแหละอยู่ใน
อื ม
อืมเด้อเด้อ
อ่ะอ่ะอ่ะเนาะคือจีประมาณนี้พี่น้อง
โดย
ก่อยก็
แม่น
สิได้ไปเวียกต่อได้นี่มันสวยเลย
แม่นแม่น
อ่าก่อย
อืม
บ่เวียงเองก็คือกัน
คือกันบ่
โดยมีแต่จังใดก็มาเยี่ยมน้องแดงเนาะอยู่ดี
เด้อ
แมน
มีแห้งคือเก่าเด้อน้องแดงเด้อ
มีมีแห้งคือเก่า
สบายด
จังใดก็อ่าสบาย
ี
อ่ะสบายดีน้องแดงเนาะ
ดีนะ โดย
อ่ะไปพี่น้องเราก็คือสิได้ไปเวียกไปงานต่อวันนี้ก็ อ่าคือเป็นมื้องามยามดีเลยเนาะพี่น้องมาพบมาพ้อกันอ่าทางทีมงานตัวเวียงแน่มาเวียงไส้น้ำแน่แล้วก็ทุกคำก็มาเยี่ยมมายามน้ำทางน้องแดงเพราะว่าก็มาแสดงความยินดีกับแม่เพิ่นพ่อเพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่น แต่งงานแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ <laughs> ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องดีใจน้ำเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นก็บ่ลืม บ่ลืมอ่าฮีตคองประเพณีของลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะถึงว่าสิได้ปีหลายฟ้าหลายหนฝนตกมาหลายปีหลายฟ้าหลายหนเพิ่นก็ยังบ่เคยลืมประเพณีลาวบ้านเฮาเพิ่นก็ยังตกแต่งกันให้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็คือสิประมาณนี้พี่น้องทางตุกคำก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็ไปเวียกต่อเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อตุกคำก็ไปเวียกพุ่นแหละเวียกส่วนตัวแน่น้อยนึงพี่น้องเอ้ยทีมงานเฮากลับไปเฮ็ดเวียกคือเก่าอ่าโอเคเนาะพี่น้องตุกคำก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปของตุกคำแต่ต้นจนจบเนาะและก็บ่กดข้ามโฆษณาของตุกคำไปก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะตุกคำก็คือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี